โอเคครับมากันนะฮะเจอกันกับ พี จี อีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่เราจะมานำเสนอสล็อตเด็ดกันนะฮะก็เกมนี้นะครับเป็นเกม Ganesha ครับ Fortune นะเป็นเกมที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากๆเลยนะครับถ้าใครนะเกิดสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้อง พี จี วะผมบอกเลยว่า พี จี มันดีจริงครับหลายคนอาจจะไม่ได้รีวิวนะฮะไปโจ๊กเกอร์บ้างไปสล็อตอูนี่นั่นบ้างแต่ว่าเราเน้นที่ พี จี เป็นหลักเพราะว่ามันเด็ดจริงๆฮะมาดูกันครับว่าเด็ดจริงไม่จริงมาและก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากนะฮะกด Subscribe นะฮะกดคลิปเราด้วยถ้าชอบก็แชร์ไปได้เลยนะครับเข้ามาครับก็ปรับ bet เลยครับต่ำสุดนะอยู่ที่สี่นะมีสิบสองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมามียี่สิบนะผมจะเล่นที่ยี่สิบนะฮะต้นทุนอยู่ที่สี่ร้อยกว่านะมาไปสักสามสิบ free spin ครับสามสิบ spin นะโทษทีสามสิบ auto ไปเลยฮะมาดูกันครับดีจริงไม่จริงครับไม้แรกมาแตกเลยฮะโอ้โหดูนี่ฮะสิบแปดครับมามาต่อไหมมาแล้วครับสิบสองมีอีกไหมครับไม่มีมาดูกันครับว่าเราจะได้กำไรเยอะไม่เยอะนะฮะสำหรับเกมนี้ครับ Ganesha Fortune ไปต่อครับยังแตกเรื่อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนไม้ละยี่สิบนะผมบอกไว้ก่อนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งมาครับไปเรื่อยๆครับยังไม่แตกครับมาแล้วครับนี่ฮะเด็ดจริงฮะไม้ละยี่สิบซัดไปเก้าร้อยหกสิบครับมา big win ลอยขึ้นมาแล้วครับต่อไหมฮะเก้าร้อยหกสิบนะอย่างที่บอกไป mega win ครับไปจบที่ mega win ครับหกร้อย เก้าร้อยหกสิบนะโทษทีเก้าร้อยหกสิบครับเริ่มต้นที่ไม้นี้นะฮะยี่สิบเท่านั้นนะครับเกมนี้เริ่มต้นที่สี่เครดิตนะโอ้โหค่าย พี จี ครับมันเด็ดจริงฮะไปต่อฮะมาครับยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดครับประคองไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้มานะอ่ะมาอีกฮะมาอีกไหมไม่ครับห้าสิบสี่นะเมื่อกี้ประคองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแตกแบบหนักๆให้เรานะครับไม่ต้องพึ่งนะฮะ free spin นะสำหรับเกมนี้มีคนแนะนำมาอีกทีนะฮะว่า spin ไปเลยครับเด็ดกว่ามาครับไปเลยครับมายังไม่มานะฮะยังอยู่ที่เหลืออีกสิบ spin นะที่เรากด auto ไว้ครับมาดูกันครับประคองไปเรื่อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนมามาอีกไหมครับมาอีกไหมจะมีอีกไหมจะหมดแล้วนะจะมีอีกไหมครับจะมีอีกไหมครับมาครับสิบมาครับร้อยยี่สิบครับต่อไหมครับอ่าวายมาอีกไม่มาครับได้มาร้อยกว่านะครับประคองไปเรื่อยฮะอีกห้าครั้งสุดท้ายครับเฮ้ยนี่แค่ตัว เค นะเว้ยเจ็ดร้อยหกสิบว่ะโอ้โหครับนี่นะครับพยายามประคองไปเรื่อยฮะต้นทุนตอนแรกเรามีอยู่ประมาณสี่ร้อยนิดๆเท่านั้นนะครับ mega win ครับเจ็ดร้อยหกสิบแปดครับตอนนี้มีอยู่ สองพัน แล้วนะฮะโอ้โห อีก สามสี่ รอบครับ สอง สาม มา ได้อีกไหมฮะ อีกหน่อยนึง ยังมาอีกครับ ยี่สิบสี่ โอเค รอบสุดท้ายสำหรับ auto spin เราครับ ได้มาทั้งหมด โอ้โห ประมาณ พันห้าร้อย นะฮะ เรียกได้ว่าเด็ดจริงๆครับสำหรับ Ganesha Fortune นะครับสำหรับ พี จี นี้ ถ้าอยากนะฮะ ลองเล่นเด็ดๆแบบนี้ หรือว่าอยากสอบถามอะไรครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ไม่ก็ add ไลน์นะครับ ถ้าอยากเล่นเกมมันๆแบบนี้ก็สมัครในนั้นได้เลยนะฮะ ผ่านไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ Enjoy your bet ครับ